สวัสดีวันศุกร์ค่ะทุกคน อ่ะ วันนี้คุณสุมาก็เริ่มทำการจะเปิดร้านแล้ว ตอนเย็นเปิดร้าน6 โมงเย็น วันนี้วันศุกร์มี champagne tasting ที่ร้านแล้วเราก็จะจัดมื้อเย็นด้วยเดี๋ยวก็เตรียมไว้สำหรับวันเสาร์อีกทีหนึ่งโอเค มาดูกันว่าเรามีอะไรบ้างวันนี้เมนูมีbouillabaisse ก็จะมีพวกจะหันกล้องก่อนเนาะโอเคมีกุ้ง แต่มันยังไม่ละลายนะมีหอยมีปลา tiger prawn ตอนนี้จะเป็นกุ้งลายเสือเอามาใส่กับ bouillabaisse แต่เขากำลังละลาย เราจะดูกันอีกทีหนึ่งกำลังเตรียมของยังไม่ลงตัวแล้วก็จะมีขาเป็ด ขาเป็ด ขาเป็ดคุณสามีก็รับโทรศัพท์อยู่โอเคอันนี้อบอะไรคะ
เปลือกกุ้ง
กุ้งเปลือกกุ้งทำซอส bouillabaisse เนาะ
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีนึงเดี๋ยวหาโอเคคุณเฟิร์มเดี๋ยวแม่จะวางกล้องไว้ตรงนี้นะคะ มันจะได้เห็นไปตรงนู้นด้วย
Okay, I will.
โอเคเห็นไหมกำลังเปลี่ยนน้ำมันไฟ
อ่าฮะ
ถูกไหม
Jag är trött på det här. อะไร
เขียง
อะไรอ่ะเอาเสียทำไม
หาเขียงหาเขียง
อ่าอยู่นู่นเลย
ได้ไม่ได้ กระเป๋าใส่มีดฉัน
Huh?
กระเป๋าใส่มีด วันนี้ต้องออกงาน วันนี้ลูกออกงานนะลูกสาวฉันออกงาน
Mm.
โอ้ยหอม อืม
I'm not going to use that one. If you want to put it there.
Oh yeah, right. อ่ะมันหันได้อย่างนี้
แต่ไม่ต้องเปิดไฟนะ
กล้องแม่เสียพอดีเปิดไฟนะ เปิดไฟกล้องเสียพอดี ถ้าไปตรงนู้นมันจะแบบว่าเออเห็นแบบว่าเห็นหมดเลยไง นี่ไงถ้าตรงเนี้ยพอ ใช่ไหมล่ะ แต่มันจะเป็นเสียงตู้เย็นตรงนี้เฉยๆนี่ เสียงตู้เย็นก็รบกวนกล่องอยู่กับว่าเป็นอย่างหรอกวะ ไม่เป็นไร โอเค ถึงเวลา เสียงตู้เย็นจะไอ้นี่กับกล้องหน่อยนึง หอมใบชามสด ชามสด ใบชาม
Nej, för längre tid gör surdeg, precis.
อืมบอกกันไป
Men när du väl har gjort det så har du gjort det. Ja.
น้ำยามาตอนไหนเนาะเนี่ย
<laughs> ขอโทษนะครับ กินมากเลย
ขอโทษนะคะมาใส่ น้ำมันอยู่นี่ไหมพ่อ
ครับ
น้ำมันสำหรับ deep fry อยู่นี่ใช่ไหม
Yep. Say frityr
Yes.
FRI
Yeah.
Or
Fly.
ไม่
เหมือน
ฟอฟันรอเรือสระอี
ฟิน
มันภาษาคาราโอเกะเหรอ
อ๋อเหรอ
เออ
วันนี้เราจะได้ใช้เตา grill ไหมคะ ไม่ได้ใช้นะวันนี้เอาของแฮมเบอร์เกอร์
Yes, ma'am.
เบอร์เกอร์อยู่ไหนแฮมเบอร์เกอร์ไอ้ขนมปังเบอร์เกอร์
ขนมปังเบอร์เกอร์ in freezer at the ขนมไม่ใช่ขนมเนื้อเบอร์เกอร์อยู่ในตู้เย็นเหรอ
ต้องเอาไปใส่ละ
ฮะ
แล้วไปเช็คค่ะ คือก็ต้องเอาปลาแซลมอนออกมาด้วย
Yep.
แม่จะเอง ศึกษาให้ร้อนมาก อ๋อต้อง dessert ยังไม่ได้ทำนะพี่หน้าทำหรือยัง
ฮะ
Dessert
Creme brulee.
ทำแล้วใช่ไหม
Yep.
โอเค
Creme brulee with the coffee bean.
โอเค วันนี้รายการเมนูเราอยู่ไหน โอเค Starter มีสอง starter มีสกาเกนกับ bouillabaisse bouillabaisse
Bouillabaisse เล็ก
Bouillabaisse เล็ก starter bouillabaisse ก็มีแฮมเบอร์เกอร์ 200 กรัม bouillabaisse ใหญ่ อะไรอีกอันนึง
Bouillabaisse ใหญ่สำหรับปลาแซลมอนเหรอ
Yeah, ใส่แซลมอนด้วยข้างบน on top.
ใส่แฮมเบอร์เกอร์
Yeah, I know เบอร์เกอร์ 200 กรัม แล้วก็ bouillabaisse อีกอันนึง